โยโย่โอเคครับ ก็กราบสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ ยินดีก็สู่รายการ GGwowGOTV ด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online Variant Showdown ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่กับช่วง GG SAOVS New นะครับ ก็วันนี้อยู่กับ part ที่ สามสิบหก แล้วนะครับ เย้ ก็สำหรับ part ก่อนนะครับ เราได้อัปเดตเกี่ยวกับ คิว แอนด์ เอ เนาะก็คำถามเด็ดๆถ้าผมจำไม่ผิดนะก็มีเกี่ยวกับว่าเอ้ย วี เอส สามารถปรับปุ่มได้ไหม ทางเกมก็ตอบประมาณว่าเรายังไม่ได้วางแผนที่จะมีฟังก์ชันปรับปุ่มนะ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับคนเล่นด้วยว่าจะมีใครมาเรียกร้องหรือเปล่า ถ้าเกิดมีใครเรียกร้องก็เดี๋ยวทีมงานพิจารณาอีกที แล้วก็รวมถึงเกี่ยวกับเกมนี้ว่าเออสรุป ไอ ดี เรายังอยู่ไหม ก็เผื่อใครที่ลืมก็คือ ไอ ดี เรายังอยู่นะครับ แค่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะหายหมดเลย ยกเว้นตัวละคร ย้ำก่อนเลยนะครับว่า Variant Showdown เขาจะทำการ renovate ใหม่ทุกอย่าง renovate ใหม่ทุกอย่างเลยนะครับ ยกเว้นตัวละครในบัญชีที่ยังอยู่นั่นเองนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมเนาะก็ใครยังไม่ดูก็ฝากรับชมด้วยละกันสำหรับ part ที่ สามสิบห้าเองนะครับผมเนาะอ่ะก็สำหรับวันนี้อยู่กับ part ที่ สามสิบหกนั่นเองนะครับผมเนาะวันนี้นะครับ ก็ไม่นึกว่า โอ้โห จะได้อัปเดตข่าวเกี่ยวกับ Sword Art Online Variant Showdown ติดติดกันเลยนะครับ คลิปที่แล้วเราลงเราลงเมื่อ สอง สัปดาห์ที่แล้วรอบนี้ เฮ้ย อัปเดตไวนะครับ บอกเลยว่าอัปเดตรอบนี้จะเป็นวิดีโอนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าทาง Variant Showdown ก็เคยโชว์เป็นวิดีโอเป็นพรีเมียม ซึ่งแน่นอนว่าทางผมได้ทำการ live stream แล้วบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่าผิดหวังมากๆ แต่ในคำว่าน่าผิดหวังก็ยังมีคำว่ารู้สึกว่าอ่ะอย่างน้อยมันก็ยังโอเคเข้าใจใช่ไหมนะครับ บอกเลยว่าสำหรับอัปเดตข่าวสารนี้มีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายในเวลาเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดเลยละกันนะครับมีอะไรบ้างนะครับอ่ะก่อนอื่นเรามานั่งดูวิดีโอเลยละกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนี่นะครับผมเนาะโอเค ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็รบกวนช่วยฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกันนะครับผมเนาะคำเตือนถ้าเกิดคลิปนี้มีการพูดผิดลิ้นพันประการใดกราบขออภัยคุณผู้ชมด้วยละกันนะครับผมเนาะแล้วก็ระหว่างพูดถ้าเกิดมีสั่งขี้มูกก็ขออภัยคุณผู้ชมด้วยละกันนะพอดีตอนนี้ทางผมก็เป็นหวัดอยู่นั่นเองนะครับ จะพยายามรักษาให้เร็วที่สุดละกันนะฮะก็ขอโทษด้วยขอโทษด้วยละกันนะ ถ้าเกิดว่าระหว่างพูดมีเสียงน้ำมูกนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลยละกันอ่ะก่อนอื่นนะครับ เปิดประเดิมด้วย trailer ใหม่ของ Sword Art Online Variant Showdown เองนะครับผมเนาะอ่ะไป อันนี้เป็น trailer ใหม่ของ Variant Showdown นะจ๊ะ เดี๋ยวนั่งดูแล้วก็ค่อยมาวิเคราะห์กันเนาะว่าแนว trailer มีอะไรบ้าง
Online Variant Showdown is back, and it's powered up. Enjoy an evolved Sword Art Online experience With new characters, battles, stories, and more. New playable characters. Mito and Egil join the battle.
さあ、踊りましょう。ビターな一撃をお見舞いするわ。
標的確認。足元がお留守だぜ。 Multiplayer battles. Form a team of three and go for the win. Work together to rise through the ranks and make your power known. The main story is fully voiced.
あのさ、ランキングに載っているライラというのは君のことかな？
With over one hundred updates, the game is easier to play and bigger than ever. Link start to the newly reborn S A O versus Sword Art Online Variant Showdown.
อ่ะก็โดยรวม trailer ประมาณนี้รู้สึกเป็นไงบ้างครับ บอกเลยว่า เป็น trailer ที่ สั้นมากแต่ก็มีเนื้อหาที่เยอะนะครับอ่ะอย่างแรกก่อนเลยนะครับ สิ่งที่ผมรู้สึกโอเคก็คือ อ่าอยู่ไหนเนาะ นี่ครับ โหมดใหม่ อ่ะ New Power Up SAOVS is here ก็คือเป็นโหมด อ่าอะไรโหมด Co-op ใช่ไหมมันคือโหมด Multiplayer ใช่ไหม อ่าเดี๋ยวอันนี้ค่อยพูดนะครับ trailer แรกนะครับ แล้วก็เปิดเผย อ่าตัวละครใหม่ สอง ตัวก็คือเอกิลกับ มิโตะ นะครับ ก็ประมาณนี้ซึ่งเดี๋ยวค่อยพูดหลังจากนี้ละกันนะครับใน trailer นี้นะ โอเคแล้วก็อันนี้คือโหมดใหม่นะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวค่อยเจาะลึกละกันแต่ที่นั่นมันคือโหมดที่มีชื่อว่า Multiplayer อ่า แล้วก็ต่อมา story ตัวละครนะครับ
The main story is fully
Main story เขาบอกว่ามีการปรับเสียงพากย์ใหม่นะครับเนาะด้วยความที่ว่าตามที่เขาบอกเขาทำการ renovate ใหม่ใช่ไหมแน่นอนการ reaction ตัวละครอะไรมาเนี่ยก็มีการปรับใหม่เช่นปกติตัวละครมันจะยืนตรงอ่ะมายืนหันหน้าใช่ไหมอันนี้คือเป็นการหันด้านข้างแทนอ่านะครับแต่ว่าการ renovate ใหม่นี่คือเขามาบาง story บางอันก็คือยังอยู่นะครับแค่ว่าเขามีการปรับเนื้อหาเพิ่มบางส่วนอะไรนิดหน่อย แต่ที่แน่คือการพากย์เสียงก็คือมีการปรับใหม่เองนะครับผมเนาะ โอเค
あのさ、ランキングに載って
แล้วก็ในการ reaction ตัวละครก็จะดูมีมิติมากขึ้นเอางี้ดีกว่า
ライラというのは君のことかな？
เฮ้ย stop เนื้อเรื่องได้ด้วยเหรอ
With over
แล้วก็ต่อมาเขาบอกว่าจะมี หนึ่งร้อย กว่าอัปเดต over หนึ่งร้อย อัปเดต ก็คือจะมี หนึ่งร้อย กว่าอัปเดตอะไรสักอย่าง
one hundred updates, the game is easier to play and bigger than ever.
เอ อ บอกเลยว่าเยอะมาก เยอะมาก <laughs> เยอะมาก
Link start.
Link Start
The newly reborn
The New Reboot SAOVS นะครับ นี่ในรูปคุณจะคุณจะสังเกตบางอย่างนะอันนี้ อันนี้คือ trailer นะครับ นี่ อันนี้ที่หลายๆคนไม่ได้สังเกตนะครับ เขามีโหมดใหม่ก็คือเป็นโหมดหอ นี่มีหอเนี่ยนะหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ซึ่งก็น่าจะได้ของแหละ นะครับผม แล้วก็ต่อมานี่ เราสามารถดูคอลเลกชันตัวละครได้ด้วยอ่าว่าเฮ้ยตัวละครเรามีอะไรบ้าง แล้วก็ story artwork ที่เราปลดมันมีรูปอะไรบ้างโปรไฟล์มีอะไรบ้างนะครับผมเนาะซึ่งแบบเนี่ยคือแบบเหมือนเหมือนเหมือนจะเป็นฟังก์ชันที่แบบอารมณ์เหมือนเป็นห้องสมุดอะเออเป็นห้องสมุดที่แบบอ่าที่แบบที่เราเคยมีเช่น story โปรไฟล์เสียงอะไรมานี้นะครับอันนี้ด้านล่างแล้วก็อันนี้คือโหมดใหม่ multiplayer นะ
O versus Sword Art.
ก็ไม่มีอะไรมากเองนะครับผมเนาะอ่ะ ก็ trailer ประมาณนี้นะครับเนาะ อ่ะอย่างแรกก่อนเลยนะครับ อันนี้คือโหมดใหม่นะครับ New Content Multiplayer Battle นะครับ ซึ่งโหมด Multiplayer คืออะไร มันคือโหมดที่ คุณผู้ชมใช่ไหมผมเคยคาดหวังที่อยากจะให้มีโหมดนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับมันคือหน้าการอัพตัวละครนะครับ อยากคุณผู้ชมจะสงสัยกราฟิกตัวละครนะครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งด่านะครับรอให้รอให้เกมเปิดก่อนแล้วค่อยด่าเนาะว่าเออเกมมันจะชิบหายหรือเปล่านะครับ จะเห็นว่าที่สังเกตก็คือหน้าอัพตัวละครนะครับ มีการปรับให้มันดูง่ายขึ้นนะครับ อย่างเช่นตัวละครจะอยู่ด้านข้างแต่ปกติเวลาเวลาเราจะอัพใช่ไหมเราต้องแบบค่อยๆเลื่อนทีทีละตัวละครตัวละครรอบนี้คือนี่เลื่อนจากด้านข้างได้เลยนะครับ แล้วก็เราสามารถอัพทีเดียวได้ว่าเฮ้ยเราจะเราจะใส่ equipment line element element skill นะครับ unlock แล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเนาะแล้วก็ event bonus นี่เราสามารถจัดได้ด้วยนะครับผมเนาะเออแล้วก็ auto เอ auto เอเอ eminent นะครับ auto eminent คือน่าจะเป็นการ อ่าอัพเลเวลอัตโนมัตินะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตัวนี้คือ stat ที่เขาบอกนะ เราก็สามารถเลือกอัพได้เลยนะครับผมเนาะเนาะโอเค
Sword Art Online.
อ่ะโอเค เจอสักทีกว่าจะหาเจอ <laughs> อ่ะนี่คือหน้าตาโหมดใหม่นะครับ ก็คือ multiplayer นะครับซึ่งแน่นอนว่า Sword Art Online Variant Showdown คุณก็รู้อยู่นะครับว่า gameplay มันเป็นแนวอย่างไงใช่ไหมอ่ะคุณก็รู้อยู่ว่า gameplay มันเป็นแนวอย่างไงนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า สิ่งที่เกิดขึ้นตอนแรกคือมันทำเป็นแนวอะไรครับ แนว พี วี พี ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ไอ้เชี่ยเกมมึงมันมันเป็นแนวอย่างเงี้ย มันเป็นแนวแบบ โอ้ยดิ แนว อาร์ พี จี ป่ะใช่ไหมแนวแนว อาร์ พี จี อ่ะแต่แบบมึงเสือกทำเป็น พี วี พี ซึ่งแน่นอนว่าโหมดนี้ก็คือมันมามันมาสักทีคือมันคือโหมด multiplayer ซึ่งโหมด multiplayer ก็อ่าผมจะให้ดูรูปคร่าวๆนะครับผมเนาะนี่คือโหมด multiplayer นะครับซึ่ง อ่าคนหนึ่งนะครับตัวหนึ่งเราจะสามารถแบ่ง อ่าคือก็คือก็คือเล่นเล่นประมาณสามคนนะครับสามคนนี่เราสามารถเล่นตัวละครได้ทั้งหมดสามตัวคุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหม นะครับซึ่งแน่นอนว่ามันคือการที่เราต้องช่วยเราช่วยอะไรเราต้องช่วยตีบอสกันอ่ะซึ่งไอซึ่งไอโหมดเนี้ยผมเคยแอบหวังอยู่ว่าเฮ้ย อยากให้โหมดนี้มันมามากเลยที่แบบ เป็นโหมดช่วยรุมกันตีบอสซึ่งแน่นอนว่า มันมาตามที่ผมหวังว่า เออ นะครับผมเนาะ แล้วก็มีอุปกรณ์ใหม่จากด่านนี้นะครับ นี่นี่คือชุดนะครับผมถุงมือนะจ๊ะ อันนี้ตัวอย่างตัวอย่างคร่าวๆนะครับผมเนาะ แล้วก็อันนี้รู้สึกว่าเหมือนจะมีการแข่งทำสกอร์ด้วยใช่ไหม ถ้าเกิดเป็นโหมดของ อ่า multiplayer ใช่ไหม เนี่ย with player อะไรสักอย่างนะครับผมเนาะ ก็คือเหมือน เหมือนมีการแข่งทำเวลาด้วยนะ ว่าเอ้ยคนเอ้ย คนนี้ทำเวลาได้เท่าไหร่นะครับ ไม่รู้ว่ามันมันคือโหมดอะไร อ๋อมันอ๋อมันมันไม่ใช่โหมด multiplayer เหมือนจะเป็นโหมดที่แบบแข่งทำแข่งทำเวลากับบอสตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เออ อ่ายกยกตัวอย่างก็คือมิโตะเห็นไหม ยกตัวอย่างคือมิมิโตะเนี่ย
えー、衣装の方で、えー、制作を進めています。
อ่านี่เห็นไหมยกตัวอย่างคือมิโตะเห็นไหมมันมันมันเป็นเหมือนเป็นด่านที่แบบแข่งทำเวลาตีตีใครตีเร็วกว่าก็จะอยู่อันดับนั้น ซึ่งระหว่างนั้นก็คืออารมณ์อารมณ์เหมือน ranking อ่ะเราก็จะได้ของด้วยประมาณนั้น
で、ミトにはですね、えー、ふたつの
อันนี้ตัวละครมิโตะดิ
新要素を、えー、備えさせています。で、まずひとつめなんですけども、えー、新属性である、えー、光属性
มิโตะเป็นตัวละครตีใกล้กับไกลเหรอเนี่ย
で、これまでの SAOVS の属性は、えー、火、水、
ซึ่งคุณผู้ชมจะสังเกตว่าทำไมบางวิดีโอมันภาพกากทำไมบางวิดีโอมันภาพแจ่มอันนี้ผมก็ผมก็สงสัยเหมือนกัน แต่ผมบอกก่อนอย่าเพิ่งตัดสินด่านะใจเย็นก่อนนะครับใจเย็นก่อนนะครับให้เกมมันเปิดก่อนแล้วถ้าเกิดเกมเปิดปุ๊บมันยังมีอาการเดิมอันเนี้ยค่อยด่าก็ได้เนาะ
のさん種類と、まあ、シンプルなものでした。で、一方で、えー、キャラクターが活躍する場のバリエーションが、えー、増やしづらい
ก็ไม่มีอะไรมากโชว์แค่ตัวละครมิโตะเฉยๆเออ
そういった課題もありまして、
เขาก็อธิบายไปเรื่อยเปื่อยนะครับเนาะ ภาพเปิดตัวมิโตะ
の追加を予定しています。
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะต่อมา เอ คิว
はい。そして続いてはですね、えー、お待ちかねエギル、こちらの紹介もしていきたいと思います。えー、こちらをご覧ください。えー、再開時に登場する
เอ คิว จะถามนะครับว่าทำไมภาพกากจังอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
エギルは、えー、
แต่รู้แต่รู้แค่แต่รู้เลยว่าเขาปรับภาพกากแน่นอนเพราะว่าความเป็นจริงตัวละครต้องแจ่มกว่านี้
長期的にゲーマー
ตัวละครต้องมีแสงเงานะเออ
いただくことで、えー、どなたでも入手できる、
ตัวละครเอ คิว ก็
報酬キャラクターとして、えー、提供予定です。
ประมาณนี้ ปุ้ม skill ก็ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ
えー、アビリティですが、クラス
เออ ดี ประมาณนี้นะครับเนาะไม่มีโชว์ถ้าไม่ตายเนาะ แล้วก็ต่อมาโหมด
始まりました。
Multiplayer ให้ดูเต็มๆนะครับว่าโหมด Multiplayer เป็นไงคุณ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 ดูกราฟิกนะ เนี่ยกราฟิกภาพแจ่มมันต้องแบบนี้เนี่ยกราฟิกภาพแจ่มต้องแบบนี้เออ นี่มิโตะ
さあ、いきますよ。
อันนี้คือโหมด Multiplayer นะครับ
何気にミト君因縁
เห็นไหมเห็นไหมมันจะยืนมันจะยืน เห็นไหมจะยืนฝั่งละคน ซึ่งคนหนึ่งเราสามารถใส่ตัวละครได้ทั้งหมดสามตัวนะครับ เวลาตีก็ตีเหมือนเหมือนปกติแหละแค่ว่าเพิ่มช่วยเพิ่ม อ่าเหมือนอารมณ์เหมือนเอาอารมณ์เหมือนเรียกเพื่อนมาช่วยตีด้วยอะไรมาเนี้ยเอออย่างนั้นเลย อันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาเล่นในไหนนะแต่แต่แต่รู้เลยว่าเขาเล่นในอ่าพวกตระกูล Apple แน่ๆเลยแหละ ทำไมถึงลื่นขนาดนี้ ลื่นมากๆ แต่แต่ฝั่ง Android เนี่ยสิจะรอดหรือเปล่า <laughs> อันนี้แอบห่วงมากเลยนะ ฝั่ง Android
後ろに回って皆さん見てますが、どうでしょう。
ซึ่งผมเดาว่าหลังจากตีก็คงได้ของนั่นนู่นนี่แหละครับ เออ ไม่มีอะไรมาก เออ เออ เห็นว่ามันมีไม้ตายมิโตะได้ดิ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาทุกพาทุกพาทุกผู้ชมโชว์ด้วยบอกว่า ไม้ตายมิโตะเป็นไง
うん。
とか今何人が
さあ、
อันนี้ไม้ตายมิโตะ
ってみようかな。
ปุ้ม
ミトはこんなね、鎖を使った演出の
อ๋อผมผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงมันมีสองปุ่มเว้ยก็คือ ปุ่มนี้คือปุ่มกด burst แล้วปุ่มนี้คือปุ่มกดไม้ตาย อ๋อ โอเคโอเคเอาดูดูใหม่รอบนึงดูใหม่รอบนึง
うん。
อ๋อผมผมเข้าใจแล้วว่าไอไอไอปุ่มรูปดาบคืออะไรอ๋อโอเค ปุ่ม ปุ่มที่มันเป็นปุ่มสีทองคือปุ่มกด standby mode นะครับ คือปกติอะเวลาเราจะกดไม้ตาย เราต้องกด กดเราต้องกดปุ่ม standby สองครั้งเพื่อที่จะได้ใช้ท่าไม้ตายนะอันนี้คือแยกไว้เลยว่าเอ้ยอันนี้คือไม้ตายอันนี้คือ standby mode นะอะไรมานี้จะได้จะได้ไม่ต้องแบบหลงกดเลยมานี้
演出スキルを使ってみよう。
นี่ไม้ตายดีเป็นไงโคตรเท่
こんなね、鎖を使った演出
หนีแล้วก็ฟันโอ้ แล้วปิดท้ายได้โคตรเท่ อ่ะเราก็เพิ่งสังเกตว่าอันนี้คือบอสตัวใหม่ที่จะมาใน วี เอส นะ ก็เป็น Global Lord Version อ่ากินโปรตีน แล้วก็ต่อมาอันนี้คุณจำ live stream อันนั้นได้ไหมที่มันมีนักพากย์น้องเลกับพิทโทที่เขาให้โยนลูกเต๋าก็สรุปก็คือแจกตั๋ว ticket นะครับหนึ่งร้อยใบก็น่าจะเปิดได้ประมาณหนึ่งร้อย roll นะครับเออนั่นก็คือเปิดได้สูงสุดร้อย roll เลยนะครับร้อยใบ ใช่ไหม เดี๋ยวเออใช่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 ก็คือ ก็คือ roll หนึ่งประมาณสิบใบใช่ไหม roll หนึ่งประมาณสิบใบก็คือร้อย roll แหละว่าง่ายๆเออก็โอเค แล้วก็ต่อมาอันนี้เหมือนจะเป็นแคมเปญเหรอ มีการแจกป้ายพร้อมกับ อ่าแจกตั๋ว อ่าธรรมดานะครับผมเนาะโอเค แล้วก็เผื่อใครอยากถามว่าสรุปแล้ว วี เอส ประกาศเกมเปิดไหมสรุปนะครับ ไม่มีครับผม คือหลักๆที่ประกาศก็คือประกาศก็โอเคมี multiplayer นะ แล้วก็อ่ามี อ่าสองตัวละครใหม่ก็คือเอกิวกับมิโตะจังแค่นี้เลย นะครับไม่มีอะไรบ้างแล้วก็มี trailer ที่โชว์ฟังก์ชันอะไรนิดหน่อย blah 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 เลยมานี้นะครับก็โดยรวมประมาณนี้ นะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะมีแคมเปญอีกนิดหน่อยใช่ไหมก็คือนี่ดีเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่เป็นแคมเปญของ Variant Showdown ก็คือเหมือนคุณต้องทำการ retweet อะ retweet ให้ครบประมาณ สามพัน ก็จะได้เพชรอีกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ภูมิใจมากเลยนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า อ่าทางอ่า Official วี เอส นะทั้ง Facebook แล้วก็ Twitter มีการเปลี่ยนรูปเรียบร้อยนะครับ ก็คือเหมือนเป็นการสื่อว่าน่าจะเตรียมตัวแน่นอนนะครับ ซึ่งก็ต้องมารอลุ้นในข่าวช่วงธันวาคมเนาะว่า ข่าวช่วงธันวาคมเนี่ยจะมีการพูดถึงเกี่ยวกับวันเปิดเกมหรือเปล่านะครับ แต่ผมเชื่อว่าอย่างไงอย่างนี้อย่างนั้นก็คือเปิดปีหน้าแน่นอนชัวร์ๆนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เราอัดมาทั้งหมด สิบแปด นาที <laughs> โอ้โหก็บอกว่าหลายๆคนจะ enjoy กับ อัปเดตข่าวสารนี้นะครับ อันนี้ที่ผมทำเพื่อคือทำเพื่อสำหรับคนที่อ่าเขาไม่ได้ตามดูนะครับ โอเค งั้นไปแล้วผม see you again next time goodbye ครับผม bye ครับ bye ครับผม see you.